8 โมงกับ 39 นาทีแล้วนะครับ พื้นที่ที่ปลูกป่าเอาไว้ หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลม วันนี้โอกาสดี ได้เดินทางมาดูแลในช่วงเช้า ก่อนที่จะ ไป ประจำการอยู่ที่สถานธรรม นะ เนื่องจากเทศกาลตรุษจีน ทางสถานธรรม มีงานชั้นธรรมะ ต้องกลับไปเข้าชั้นธรรมะ นะครับ โอ้ย ได้เห็น ต้นกล้าของพ่อ ที่กำลังผลิใบที่ หลังจากได้รับน้ำหลังจากได้รับการดูแลจาก พี่ๆป้าๆลุงๆที่มาช่วยกันปลูกเอาไว้แล้วก็ นะหลายคนก็มาช่วยกันดูแลก็ถือว่า โดยภาพรวมแล้ว เปอร์เซ็นต์รอดสูง ประมาณ เกือบๆ 100% นะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลต้นกล้าให้เป็นพื้นป่าของพ่อที่งดงามนะครับ ด้วยความตั้งใจสูงยิ่งที่ พวกเรา ทำขึ้นมา เพื่อถวายเป็นกุศลให้กับ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ในโอกาสหน้าเราจะ เดินทาง มา ปั่นจักรยานมา ดูแลต้นกล้าอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ ดีใจมากๆที่ได้มาเห็นบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้ ถ้าฝนลงก็คงจะ เบาใจขึ้นได้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยหนุนนำ ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วที่นี่ หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลม